นี่หว่า วันนี้ต้องไปกินวอลให้ได้
Wow. Okay.
พร้อมแล้วที่จะหยุดวอล
วอลหยุด
เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
วอหยุด
หยุดเดินไม่มีอะไรกั้น
สวัสดีครับไม่ทันได้มองลุงเลยครับผมเล่นเกมอยู่
ไม่เป็นไรแล้วครับ วันนี้จะรับอะไรครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่ที่จะแนะนำมาคอนเนโต้ไดฟุ
อ๋อจัดมาเลยครับลุงหนึ่งแท่งครับ
หนุ่มฝรั่ง ไม่ต้องวิ่งตามก็ได้ แล้วขอเบอร์ลุง แล้วโทรเข้ามาก็ได้ครับ
Okay.
ครับ
ใครที่อยากจะมาเป็นวอลแมนแบบผมรายได้ดี สวัสดิการเยี่ยม
ใช่แล้วครับสำหรับท่านใดที่อยากมาเป็นวอลแมนและวอลเรดี้ครอบครัววอลของเรายินดีต้อนรับทุกท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถ้าสนใจ 025542000 รายได้ดีและสวัสดิการเยี่ยมยินดีต้อนรับครับ ฟินเวอร์กับวอลเลิฟเวอร์ท่านใดที่อยากร่วมมาส่งความสุขแบบนี้เป็นครอบครัวแบบนี้ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสมัครเพิ่มเติมได้ในรายละเอียดจากเพจ Facebook วอลเลิฟเวอร์และสามารถติดตามข้อมูลกิจกรรมพิเศษดีๆได้ทาง YouTube วอลเลิฟเวอร์เช่นเดียวกัน
Okay.